พระเจ้าคือตัวแทนของพระผู้สร้างที่หลายๆศาสนารวมถึงศาสนาที่มีผู้คนนับถือมากที่สุดในโลกอย่างคริสต์นับถือและเคารพ พระเจ้าคือตัวตนที่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ กล่าวว่าคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ พระเจ้าคือตัวตนเหนือกาลเวลาเหนือจักรวาลและเป็นเจ้าแห่งสมญานามจอมจักรวาล คำว่าพระเจ้านั้นถูกใช้เป็นตัวแทนของสิ่งที่อยู่เหนือที่สุดมาตั้งแต่โบราณก่อนสมัยประวัติศาสตร์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปล่วงเลยไปวิทยาศาสตร์ความเข้าใจ การศึกษาต่างๆของมนุษย์นั้นทำให้ผู้คนและประชากรหมู่มากเริ่มที่จะปฏิเสธความเชื่อว่าพระเจ้านั้นมีตัวตนอยู่จริง และแล้วก็มาถึงในยุคปัจจุบัน ยุคที่มีคนถกเถียงกันมากที่สุด ระหว่างผู้ที่เชื่อและผู้ที่ไม่เชื่อ ผู้ที่ปฏิเสธนั้นกล่าวว่าพระเยซูเป็นแค่คนทั่วไปที่ตั้งตนขึ้นมาเป็นพระเจ้า และยังกล่าวอีกว่าพระเจ้านั้นไม่มีทางที่จะมีอยู่จริง หรือหนักที่สุดคือการที่พระเยซูเจ้านั้นไม่เคยมีอยู่จริง แต่พวกเขาจะทำอย่างไร หากรู้เข้าแล้วว่าด้วยวิทยาการที่ก้าวหน้าของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน หลักฐานการมีอยู่ของพระเจ้าและพระเยซูเจ้าถูกเปิดเผยออกมาจากปากของนักวิทยาศาสตร์ นักประวัติศาสตร์และนักธรณีวิทยา หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยี เอ ไอ ก็ตาม มันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่สวัสดีครับผมนิน Mythos Requiem และในคลิปนี้นั้นผมจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับหลักฐานการมีอยู่ของพระเยซูคริสต์เจ้าและพระผู้เป็นเจ้าด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ด้วยที่ว่าหลักฐานนี้นั้นจะเชื่อได้มากน้อยขนาดไหนคุณผู้ชมก็อย่าลืมที่จะกอดวิจารณญาณกันเอาไว้ให้แน่นๆและเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยครับ ผมมั่นใจว่าคุณผู้ชมจะรู้ประวัติพระเยซูอย่างคร่าวๆกันมาบ้างแล้วนะครับ ว่าพระเยซูเจ้านั้นได้สละชีวิตของตนเองรับโทษประหารจากเหล่าฟาริสี และการทรยศของหนึ่งในอัครสาวกอย่างยูดาสที่มอบพระเยซูเจ้าแลกกับเงินเพียงหยิบมือเท่านั้น แต่พระองค์ประสงค์ให้เป็นแบบนั้นเพื่อลบล้างบาปของโลก และเมื่อหลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้วพระองค์ถูกนำร่างลงมาแล้วนำไปฝังไว้ในถ้ำโดยห่อพระศพด้วยผ้าลินิน และผ้าห่อศพที่ว่านั่นคือ Shroud of Turin หรือผ้าห่อศพแห่งตูรินนั่นเอง ผ้าห่อศพผืนนี้นั้นถูกค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันสามร้ ร้อยห้าสิบสี่ โดยลักษณะนั้นเป็นผ้าลินินที่ปรากฏภาพเนกาทีฟ หรือภาพลักษณะที่ผ่านการล้างด้วยน้ำยาจนทำให้ภาพลักษณะกลับด้านกับวัตถุจริง โดยปรากฏเป็นภาพของมนุษย์ของภาพพระเยซูแห่งนาซาเรต โดยเมื่อถูกค้นพบครั้งแรกนั้น เรานักประวัติศาสตร์เชื่อว่าเป็นผ้าห่อพระศพที่ห่อพระวรกายของพระเยซูจริงหลังจากถูกตรึงกางเขน แต่เมื่อในปี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า ถูกปฏิเสธและประกาศโดยบิชอปแห่งโตเยสว่าเป็นของปลอม ภายหลังมาช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อย ประเด็นเรื่องผ้าลินินนี้กลับมาเป็นที่ถกเถียงอีกครั้งในหมู่คริสตจักรคาทอลิก และไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นของจริงหรือปลอมกันแน่ กระแสเรื่องผ้าลินินผืนนี้เงียบหายไปพักใหญ่ๆ จนกระทั่งในปี สองพันสิบสาม พระสันตะปาปาฟรังซิสได้กล่าวถึงผ้าผืนนี้ว่า เป็นรูปของบุรุษที่ถูกเฆี่ยนตีและตรึงกางเขน จึงมีกระแสการพูดถึงอีกครั้งหนึ่งจนมาถึงปัจจุบัน ปัจจุบันผ้าห่อศพผืนนี้นั้นถูกเก็บรักษาอยู่ที่อาสนวิหารตูริน บริเวณวัดน้อยหรือโบสถ์น้อย ประเทศอิตาลีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นักวิทยาศาสตร์หลายกลุ่มพยายามพิสูจน์ความจริงของผ้าผืนนี้ด้วยวิธีการวิเคราะห์คาร์บอนทางรังสี ก็ค้นพบว่า ผ้าห่อศพผืนนี้นั้นมีอายุจากยุคกลางในปี หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จึงทำให้เหล่าผู้เชื่อหลายคนถูกปฏิเสธว่าผ้าผืนนี้นั้นเป็นของจริง โดยมีข้อสันนิษฐานร่องรอยต่างๆว่ามาจากคาร์บอนมอนอกไซด์นั่นเองครับ ลักษณะของผ้าผืนนี้นั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีขนาดประมาณ สี่จุดสี่ คูณ หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร ทำมาจากเส้นใยป่าน หากสังเกตด้วยตาเปล่าจะเห็นเป็นภาพของบุรุษมีเขาจางๆ มีผมประบ่าแสกกลาง มีกล้ามเนื้ออย่างชัดเจน จุดที่ทำให้กลับมาเป็นที่ข้อถกเถียงอีกครั้งคือผ้าผืนนี้นั้น พบคราบสีแดงน้ำตาลตามจุดต่างๆของผ้าตรงกับจุดสติ๊กมาตา หรือรอยแผลถูกตรึงกางเขนของพระเยซูเจ้า บริเวณฝ่ามือ เท้าและสีข้างในขณะที่ถูกตรึงกางเขน แถมยังตรวจสอบไม่ได้ว่าเป็นเลือดจริงหรือไม่ แต่เมื่อช่วงประมาณกันยายนถึงประมาณตุลาคมที่ผ่านมา โดยวิทยาการ เอ ไอ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ นักวิทยาศาสตร์ได้ตรวจสอบผ้าผืนนี้อีกครั้งโดยใช้ เอ ไอ ในการช่วยตรวจสอบ สแกนลักษณะของร่องรอยบนผืนผ้า ก็ปรากฏเป็นภาพของชายมีเครา หน้าตาคล้ายกับที่ปรากฏในพระคัมภีร์หรือตามคำบอกเล่า รวมถึงศาสนพันธุ์ต่างๆ หรือก็คือเห็นเป็นพระเยซูเจ้าจริงๆนั่นเองครับ จึงทำให้ผู้คนส่วนมากทั้งหมด รวมถึงนักวิทยาศาสตร์มั่นใจในเรื่องของการมีอยู่ของพระเยซูคริสต์แล้วจริงๆ ถึงแม้ว่าสำหรับทางวาติกันแล้วยังต้องใช้เวลาตรวจสอบกันอีกมากในพักใหญ่ๆเลยก็ตาม เรื่องนี้นั้นกลายเป็นประเด็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ว่าได้ หากจะว่ากันตามความจริงแล้วปีนี้นั้น สองพันยี่สิบสี่ นับได้เลยว่าเป็นปีที่พบเจอกับเรื่องราวต่างๆที่เรียกได้ว่าเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ของคริสตศาสนา แต่ว่าหากผมจะเล่าตอนนี้นั้น เรื่องราวนั้นมันคงจะเฉาลงไปมากครับ และเพื่อไม่ให้เรื่องราวของปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นหมดไป ผมจึงขอย้อนกลับไปในปีเก่าๆก่อนแล้วกันนะครับ และเป็นหลักฐานทางธรณีวิทยา วิทยาศาสตร์ และเชื่อถือได้แน่นอนครับ ในประเทศอิสราเอล สมัยโบราณนั้นนิยมทำสุสานแบบขุดเป็นห้องและนำหินมาปิดไว้ด้านนอก ซึ่งที่แห่งนี้นั้นก็มีลักษณะแบบเดียวกัน เป็นสุสานโบราณในรูปแบบของหินตัดหรือหินขุด ที่ตั้งอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม หรือก็คือสถานที่ที่พระเยซูเจ้าได้สิ้นพระชนม์ ซึ่งถูกค้นพบในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ใกล้กับโกโกธา หรือก็คือสถานที่ที่พระเยซูถูกตรึงกางเขน ที่ตั้งอยู่นอกกำแพงของกรุงเยรูซาเล็ม ตามพระวรสารทั้งสี่เล่ม ระบุไว้ เพียงแต่สุสานนี้นั้นถูกค้นพบทีหลังได้ไม่นาน โดยได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการโดยนักธรณีวิทยา ริคาโด เลฟานี และนักประวัติศาสตร์ รวมถึงนักเทววิทยาคริสเตียน ซึ่งปัจจุบันนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และถูกใช้เป็นสถานที่แสวงบุญด้วยเช่นกัน จากหัวข้อที่แล้วที่ผมได้อธิบายไป โกลโกธานั้นเป็นสถานที่ที่อยู่นอกกำแพงของเยรูซาเล็ม ที่ซึ่งตามพระวรสารในสารบบทั้งสี่เล่มของศาสนาคริสต์ระบุว่า เป็นสถานที่ที่พระเยซูทรงถูกตรึงกางเขน ตั้งแต่ช่วงต้นยุคกลางเป็นอย่างน้อย โกลโกธาเป็นจุดหมายสำหรับการจารีกแสวงบุญ ตำแหน่งที่แน่นอนของโกลโกธาตามธรรมเนียมมีความเกี่ยวข้องกับสถานที่ซึ่งปัจจุบันถูกปิดล้อมอยู่ในโบสถ์น้อยทางใต้ของโบสถ์พระคูหาศักดิ์สิทธิ์ โดยกล่าวว่า สถานที่นี้ได้รับการยอมรับโดยจักรพรรดินี เฮเลนาแห่งจักรวรรดิโรมัน ผู้เป็นพระมารดาของจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราช ระหว่างที่พระองค์เสด็จเยือนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ในปีคริสตศักราช สามร้อยยี่สิบห้า มีการให้ความเห็นถึงตำแหน่งอื่นๆว่าเป็นที่ตั้งของโกโกธาในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า นักวิชาการของนิกายโปรเตสแตนต์เสนออีกสถานที่หนึ่งใกล้กับคูหาสวนบนเนินเขาเขียว ซึ่งปัจจุบันก็คือเนินหัวกะโหลก อยู่ทางเหนือของตำแหน่งตามธรรมเนียมห่างออกไปประมาณ ห้าร้อย เมตรนั่นเองครับ หากย้อนกลับไปในพระคัมภีร์บทแรกๆ ตั้งแต่พันธสัญญาเก่า คัมภีร์อพยพ หรือหนังสืออพยพ หลังจากที่โมเสสพาคนอิสราเอลหลบหนีออกมาจากอียิปต์แล้วโมเสสได้ปีนขึ้นเขาไซนายไปตามประสงค์ของพระเจ้าเพื่อรับบัญญัติสิบประการ และนำลงมาให้กับเหล่าประชาชาติอิสราเอล ในอพยพบทที่ สิบเก้า ข้อที่ สิบแปด กล่าวว่า ภูเขาซีนายมีควันหุ้มอยู่ทั้งหมด เพราะพระยาเวห์เสด็จลงมาบนภูเขานั้นในเพลิง และควันก็พุ่งขึ้นเหมือนควันจากเตาเผา ภูเขาทั้งลูกก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง หากสังเกตที่ภาพของภูเขาดูตรงบริเวณยอดเขานี้นั้นไม่เหมือนที่อื่น และมีหลักฐานทางธรณีวิทยาว่าเคยถูกไฟไหม้มาแล้วจริงๆ และเมื่อเราสังเกตข้อพระคัมภีร์อพยพบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ ห้าถึงหก กล่าวว่าพระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่าจงเดินล่วงหน้าประชาชนไป และนำพวกผู้ใหญ่บางคนของอิสราเอลไปกับเจ้า จงถือไม้เท้าที่ใช้ตีแม่น้ำไนล์นั้นไปด้วย นี่แน่เราจะยืนอยู่ต่อหน้าเจ้าที่นั่น บนศิลาที่ภูเขาโฮเรบ จงตีศิลานั้น แล้วน้ำจะไหลออกมาให้ประชาชนได้ดื่ม โมเสสก็ทำดังนั้นต่อหน้าต่อตาพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอล ซึ่งบริเวณข้างๆภูเขานั้นได้ค้นพบหินขนาดใหญ่ที่ถูกผ่าครึ่ง จากการตีด้วยไม้เท้าของโมเสสนั่นเอง ซึ่งหากอิงตามหลักธรณีวิทยาแล้วด้วยวิทยาการสมัยก่อนนั้น เป็นไปไม่ได้ที่หินนั้นจะถูกผ่าได้ด้วยไม้เท้า และปัจจุบัน แม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะอธิบายว่าร่องของหินนี้นั้นเกิดจากการกัดเซาะของหินหล่ม แต่ก็ยังไม่สามารถหาหลักฐานที่แน่ชัดถึงรอยตัดเป็นร่องรอยอย่างจงใจแบบนี้ได้นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นภูเขาลูกนี้ไม่ได้รับการอนุญาตให้ใครก็ตามสามารถเข้าไปถ่ายภาพได้ แต่ในปัจจุบันทางรัฐบาลของอียิปต์และซาอุดิอาระเบียได้ยืนยันและอนุญาตให้ถ่ายภาพได้แล้วนั่นเองครับ หีบแห่งพันธสัญญาถูกกล่าวถึงในหนังสืออพยพกล่าวว่าเป็นหีบที่บรรจุแผ่นศิลาพระโอวาทที่ได้สลักบัญญัติสิบประการเอาไว้ และในจดหมายถึงชาวฮิบรูที่ปรากฏในพระคัมภีร์ฉบับพันธสัญญาใหม่ ได้อธิบายว่าหีบพันธสัญญาหุ้มด้วยทองคำทุกด้าน ภายในนั้นมีโถทองคำบรรจุมานา มีไม้เท้าของอาโรน และมีแผ่นศิลาพระบัญญัติเก็บเอาไว้ โดยอธิบายเพิ่มเติมว่าหีบนี้นั้นถูกสร้างขึ้นตามพระประสงค์ของพระยาเวห์ที่ได้ชี้แนะต่อโมเสสในภูเขาซีนาย โดยพระเจ้าจะประทับบนหีบ ซึ่งจะประทับอยู่บนพระที่นั่งพระเมตตา โดยทั้งสองข้างของหีบจะถูกประดับด้วยเทวทูตเชรูบิมสองตน แต่อย่างไรก็ตามหีบแห่งพันธสัญญานี้นั้นถูกกล่าวถึงว่าเป็นสิ่งของที่ลี้ลับและหายสาบสูญ เพราะการหายไปของมันในสมัยของกษัตริย์ซาโลมอน อย่างไรก็ตามในยุคปัจจุบันนักโบราณคดีได้ค้นพบ Ark of the Covenant อีกครั้งหนึ่ง มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นักโบราณคดีนามว่าลอนแวต ได้ค้นพบกับหีบพันธสัญญาซึ่งภายในได้บรรจุศิลาบัญญัติสิบประการเอาไว้ หลังจากที่ขุดคุ้ยมานานหลากหลายสิบปี ที่หลุมใต้ดินโดยอ้างว่าค้นพบโดยบังเอิญผ่านซอกหินในไซต์งานที่แตกออกบริเวณที่คาดว่าน่าจะเป็นไซต์ขุดใกล้กับที่พระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขนซึ่งหากอ้างอิงตามคำบอกเล่าของเขาแล้วเขาเชื่ออย่างแรงกล้าว่าใต้สถานที่ที่พระเยซูถูกตรึงกางเขนนี้นั้นโลหิตของพระเยซูจะหลั่งไหลลงไปพอดีอาบหีบพันธสัญญาและไปโดนกับศิลาพระบัญญัตินั่นเองซึ่งรอนได้พบว่ามีรอยเลือดที่แห้งอยู่บริเวณหีบด้วยเช่นกัน รอนและทีมงานจึงนำไปตรวจสอบและพบว่าเป็นโลหิตที่มีอายุราวๆเกือบ สองพัน ปีแล้วจริงๆ หากอ้างอิงตามพระคัมภีร์แล้วทูตสวรรค์นั้นถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด เก้า แบบ สาม ระดับชั้น โดยโอฟานิมนั้นคือชื่อของเทวทูตประเภทหนึ่งที่อยู่ในระดับที่หนึ่งหรือ The First Quarter ที่ว่ากันว่าเป็นเทวทูตบัลลังก์และใกล้ชิดกับพระผู้เป็นเจ้ามากที่สุดอีกประเภท โดยมีลักษณะเป็นกงล้อขนาดใหญ่ มีดวงตามากมาย และมีประกายไฟ รวมถึงมีขนาดใหญ่อีกด้วยโดยถูกกล่าวถึงในเอเสเคียลบทที่หนึ่งข้อที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด รวมถึงวารสารนอกระบบอย่างม้วนคัมภีร์แห่งเดดซีและคัมภีร์เอโนก และถ้าหากคุณผู้ชมนั้นอยากรับรู้เรื่องราวเพิ่มเติมแบบละเอียดสุดๆของคัมภีร์เอโนกและลักษณะของเทวทูตสวรรค์คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปดูได้ในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้มุมขวาบนนะครับ ล่าสุดแล้วเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาทั่วโลกและประเทศสหรัฐอเมริการัฐส่วนใหญ่บริเวณตอนกลางของสหรัฐพบเจอกับปรากฏการณ์ประหลาดโดยผู้คนเห็นเป็นวงกว้างเกิดเป็นหลักฐานบนโลกอินเทอร์เน็ตที่พูดถึงว่าน่าจะใกล้เข้าสู่ช่วงวันพิพากษาตามพระคัมภีร์ เมื่อผู้คนพบเห็นกงล้อขนาดใหญ่ส่องแสงกลางวันและกลางคืนพร้อมๆกันอยู่บนฟากฟ้า
Jesus loves me. Oh, you know Jesus.
คลิปเหล่านี้นั้นแพร่กระจายในโลกอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างมาก ลักษณะดังกล่าวที่กงล้อหมุนไปมาทำให้ผู้คนเกิดความตื่นตระหนกรวมถึงตื้นตันใจไปไม่มากก็น้อย รวมถึงที่เด่นที่สุดคือคลิปที่ดวงไฟที่คาดว่าน่าจะเป็นโอฟานิมนั้นมีปฏิกิริยาตอบรับกับเสียงของหญิงสาวคนหนึ่งที่พบเจอและถ่ายคลิปไว้ แม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันใดๆจากทางวาติกัน แต่ก็ได้รับการยืนยันจากหลายภาคส่วนแล้วว่าจริงๆด้วยลักษณะต่างๆแล้วน่าจะเป็นโอฟานิมอย่างที่ระบุไว้ในพระคัมภีร์ ดี เอ็น เอ หรือกรดดีออกซีไรโบนิวคลีอิก เป็นกรดนิวคลีอิกที่มีคำสั่งพันธุกรรมซึ่งถูกใช้ในการพัฒนาการและการทำหน้าที่ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเท่าที่ทราบ ยกเว้น ยกเว้น อาร์ เอ็น เอ ไวรัส ส่วนของ ดี เอ็น เอ ซึ่งบรรจุข้อมูลพันธุกรรมนี้เรียกว่ายีน และสิ่งเหล่านี้นั้นเป็นส่วนหนึ่งในการกำเนิดมนุษย์และอยู่ในตัวของมนุษย์ และลาฟา เอโรฮิม ชัดดาย ยีเร องค์อโดนาย พระเยโฮวา หรือพระยาเวนั้น เป็นพระนามของพระเจ้า พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ สถิตอยู่บนสวรรค์ เป็นพระเจ้าสูงสุดของศาสนาคริสต์และศาสนายิว ซึ่งในพระคัมภีร์ไบเบิลฉบับภาษาไทย เล่มเก่านั้นได้ปรากฏพระนามนี้อยู่หลายครั้ง ในพระคัมภีร์ดั้งเดิมเขียนด้วยตัวอักษรสี่ตัว แต่เนื่องจากตัวอักษรทั้งสี่ตัวนั้นสะกดเป็น ยอยักษ์ ฮอนคูก วอแหวน ฮอนคูก หรือฉบับภาษาอังกฤษก็คือ Y H W H นั้นผู้เขียนไม่ได้สื่อสาร หรือไม่ได้ใส่สระอะไรไว้ ทำให้การออกเสียงถูกต้องถูกถ่ายทอดกันมาโดยการพูด ก่อนที่จะสะกดว่า Y A H W E H ในภาษาอังกฤษ จากการแปลถึงสามครั้ง เป็นในยุคปัจจุบันเพื่อง่ายต่อการออกเสียง ซึ่งรากศัพท์นั้นเป็นจากภาษาฮิบรู ยาเว แปลว่าเราผู้ซึ่งเป็นเรา หรือแปลได้ว่าเป็นเราเอง หรือเป็นได้ว่าเราอยู่ ซึ่งหากแปลตามศาสนศาสตร์ ความหมายของคำเหล่านี้พูดถึงพระองค์ทรงฤทธิ์ที่จะเป็นอะไรก็ได้ตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งกระแสในช่วงต้นเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เองเช่นเดียวกัน ที่พูดถึงการค้นพบของนักวิทยาศาสตร์ เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม กล่าวถึง ดี เอ็น เอ ของตัวเราเมื่อถอดรหัสออกมา ในกรดอะมิโน ให้ เอ ที ซี จี ออกไป หรืออะเดนีน ไทไมน์ ซิไซน์ และกวนไนน์ให้กลายเป็นตัวเลขนั้น ดี เอ็น เอ ของเรานั้นจะมีเลขว่า สิบ ห้า หก ห้า สลับไปมา และเมื่อแปลกับภาษาฮิบรูอารามาอิกแล้ว จะได้ตัวอักษรที่เป็นภาษาอังกฤษว่า Y H V H หรือเป็นต้นฉบับของ Y H W H หรืออ่านเป็นพระนามของพระเจ้าตามพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมว่ายาเวนั่นเอง นอกเหนือจากนั้นยังแปลเป็นภาษาอังกฤษได้อีกว่า Behold the hand Behold the nail และที่แปลว่าดูที่มือเถิด ดูที่ตะปูเถิด ซึ่งตรงกับการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ที่นับได้ว่าเป็นการค้นพบที่อธิบายถึงการมีตัวตนของพระเยซูและพระเจ้าด้วยหลักการวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์และธรณีวิทยาจริงๆครับ และแน่นอนว่ามันหมายถึงพระเจ้าสถิตอยู่กับเราและสถิตอยู่ทุกที่นั่นเอง คุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมบอกกันไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างด้วยความสุภาพและเป็นปัญญาชนครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้จริงๆแล้วต้องบอกก่อนเลยครับว่าเรื่องราวที่เป็นหลักฐานของการมีอยู่ของพระคริสต์นั้นยังมีอีกมากมายครับ แต่ผมคัดหลักๆมาให้เท่าที่เฉพาะกับที่มันน่าสนใจจริงๆเท่านั้น ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ The Mythos Requiem ณ ปัจจุบันนี้นั้นสามารถสนับสามารถสนับสนุนผมทางตรงได้ด้วยปุ่ม Super Thanks นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ